เคยสงสัยไหมครับทำไมพวกพ่อแม่ที่มีเงินมากพอเนี่ยชอบส่งลูกที่แบบดูเหมือนจะไม่มีอนาคตในเมืองไทยเนี่ยไปโตเมืองนอกเพื่อให้เขาได้ดี เรื่องแรกเลยนะครับ ผมอยากจะพูดเลยก็คือฝรั่งเนี่ยเขาสอนทุกอย่างเนี่ยเขาเน้นให้เด็กจำนวนมากประสบความสำเร็จได้ไว้ก่อนนึกออกไหมคือถ้าถามผมใช่ป่ะแผนเด็กป.4 ป.5 เมืองไทยสมัยเนี้ยเริ่มมีสอบตกนึกออกไหม คุณนึกภาพดูเด็กอ่ะเด็กมันป.4 อ่ะ แบบมันยังไม่เป็นผู้ชายเต็มตัวยังไม่เป็นผู้หญิงเต็มตัวเลยมันต้องเจอกับความล้มเหลวแล้ว มันต้องเจอกับความเครียด แบบต้องโดนสังคมบอกแล้วว่า คุณฉลาดไม่พอที่จะสอบผ่าน คุณต้องสอบซ่อม คุณต้องเรียนพิเศษ คุณต้องทำให้ดีกว่านี้ ทั้งๆที่เอาจริง ๆ แล้วหลาย ๆ เรื่องมันก็ solve ได้นะ อย่างประเด็นเรื่องของคณิตศาสตร์อย่างเงี้ย เราอยู่ในยุคที่ ทุกประเทศเขาใช้เครื่องคิดเลขกันหมด นึกออกปะแล้วเลขแผนวิทย์เมืองไทยอ่ะยังบังคับให้ใช้กระดาษทดอยู่เลยนึกออกว่าแบบคืออะไรใช่ไหมแล้วทำไมถึงต้องให้เด็กแข่งขันกันสูงขนาดนี้ใช่ไหมเรื่องหนึ่งเลยก็คือว่า ฝรั่งก็ทำเรื่องง่ายครับ ให้เป็นเรื่องง่าย แล้วถ้าเรื่องไหนมันยากเขาก็จะพยายามมากที่สุดให้มันเป็นเรื่องง่ายครับ ส่วน การศึกษาไทยเนี่ยผมขอตินิดนึงนะจากประสบการณ์ส่วนตัวนะ เรื่องไหนที่มันยากอยู่แล้วอ่ะจะทำให้มันยากขึ้นไปอีก เรื่องไหนที่มันง่ายก็จะทำให้มันยากเข้าไว้ก่อน เพื่อที่จะคัดคนไงว่าใครตั้งใจเรียนมากสุดได้เกรดเยอะใครตั้งใจเรียนน้อยสุดได้เกรดน้อย ใครหัวดีก็ไปต่อเรื่อยๆแข่งกันหัวดีเข้าไป ใครหัวไม่ดีมันก็จมดิ่งลงไปนั่นแหละแบบเออคุณต้องเรียนเยอะกว่านี้ คุณต้องทำในสิ่งที่คุณไม่ถนัดให้ถูกใจระบบมากที่สุดนะครับ เด็กที่มันมีปมเรื่องแบบเรียนไม่ทันอย่างผมอย่างเงี้ย หรือว่าแบบเฮ้ยแบบพฤติกรรมไม่เข้าตาอาจารย์character ของเราเป็นเด็กเกเรอย่างเงี้ย มันก็หาปมเด่นฉีกไปในทางเกเรเลยนึกออกปะ แต่พอเรามาเมืองนอกเว้ยเฮ้ยแบบเฮ้ยอะไรวะ เลขบทนี้ เขาที่เราเรียนตอนม.4 เนี่ยโหเมืองไทยสอบเป็นตั้งแต่ตอนม.1 เฮ้ยแล้วยังใช้เครื่องคิดเลขได้อีกเฮ้ยกูอยู่ประเทศนี้กูเป็นเด็กฉลาดว่ะ เกิดอะไรขึ้นอ่ะ เด็กที่มันเกเรมันก็ตั้งใจขึ้นมานึกออกไหม อย่างที่สองก็คือฝรั่งอ่ะ ที่ผมจำได้นะตอนมปลายผมเลิกเรียนตั้งแต่บ่าย 3แล้วไม่มีเรียนพิเศษ ตอนนั้นแม่โทรบอกว่าอยากให้เรียนพิเศษ อยากให้สอบได้เยอะๆค้นหาทั่วเมืองอะครับ ไม่มีติวเตอร์ครับ คือไม่มีdemand ของการเรียนพิเศษ คือไม่มีconcept ของการเรียนพิเศษ แล้วที่แปลกที่สุดคืออะไรรู้ป่ะ เคยเห็นว่าพวกเด็กฝรั่งที่มันตัวใหญ่มีซิกแพคตั้งแต่เด็กอะแล้วแบบกล้ามตัวโตเงี้ยเขาไม่ได้บังคับเรียนพละศึกษาด้วยซ้ำนะ แต่ทำไมเด็กพวกนี้มันถึงแบบเฮ้ยมันดูโตเร็ว มันดูแบบมีกิจกรรม มันดูเก่งในสิ่งที่มันทำกันหมดคืออะไรรู้ป่ะฝรั่งเขาให้ความสำคัญกับการพัฒนาบุคลิก จากการทำกิจกรรมที่ตัวเองชอบครับ คือเรียกว่า real life experience สองอย่างนี้รวมกันนะครับ ระบบการศึกษาที่ทำเรื่องยากให้เป็นเรื่องง่าย กับการเผื่อเวลาเยอะๆ ให้เด็กๆ ไปค้นหาตัวเองเนี่ยแค่สองอย่างเนี่ยนะครับ สามารถเปลี่ยนเด็กที่ไม่มีอนาคตในประเทศไทยให้กลับมาแล้วแบบเฮ้ยเป็นผู้เป็นคนได้ใช่ป่ะแบบเออมีความรู้ที่ประยุกต์ใช้กับสไตล์ของตัวเองได้นะครับเนี่ยแหละคือเหตุผลที่แบบ พ่อแม่ผมยอมจ่ายค่าเทอมแพงมากตอนเด็กๆ ทั้งๆที่บ้านเราก็ไม่ได้มีเยอะนึกออกไหม เรียกได้ว่าแบบ ทุ่มเงินก้อนสุดท้ายทั้งก้อนของบ้านอะแบบช่วยลูกชายที่ดูแบบ เออเหมือนกับว่าโตไปมันต้องไม่ได้เรียนหนังสือแน่เลยว่ะมันต้องไปเป็นเด็กช่างเกเรตบตีชาวบ้าน แล้วก็แบบสุดท้ายก็แบบอาจจะไม่มีอนาคตอย่างที่พ่อแม่อยากให้มีอะไรเงี้ย ฉะนั้นก็ ถ้าเป็นไปได้ผมก็อยากให้กระทรวงการศึกษาบ้านเราเอาอย่างเขานะครับ คือแบบทำเรื่องง่ายให้เป็นเรื่องง่ายเข้าไว้ครับทำให้เด็กประถมไม่ต้องมีคำว่าสอบตกอะไรเงี้ยนะฮะแล้วก็เน้นว่าสอนอะไรไปอ่ะเอาให้เด็กๆเขาได้คุ้มกับเวลาที่เขาเสียไปเนาะเด็กมันก็ควรจะได้เล่นอยู่กับครอบครัว พัฒนาศักยภาพต่างๆ ผ่านกิจกรรมในชีวิตจริงนึกออกไหมครับ ก็หวังว่าสักวันหนึ่งลูกผมจะได้เรียนโรงเรียนไทยดีๆเหมือนกันนะครับ เพราะว่าถ้าส่งไปเรียนเมืองนอกผมคงจนตาย <laughs> สวัสดีครับ